สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Marundy onlie นะครับ วันนี้ ก็อยู่กับช่วงโปรแกรมก็เทพได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Camtasia Studio 8 นะครับ ผมเชื่อว่านักแคสเกมหลายท่านก็คงใช้อยู่ หรือไม่ก็พวกที่ทำคลิปลง YouTube เขาก็ใช้อยู่นะครับ ก็เป็นโปรแกรมตัดต่อคลิปที่ทำให้คลิปคุณ เรียกเสียงเฮฮาขึ้นมาได้มากขึ้น แล้วก็เรียกจุดสนใจของคลิปคุณขึ้นมาได้มากขึ้นนะครับ ปกติพวกนักแคสเกมมือใหม่ผมเชื่อดีว่า เขาจะแบบ แคสเกมเสร็จก็ลง YouTube ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีการทำ intro หรือว่า ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ จนผมมาเจอโปรแกรมนี้ผมก็ จาก part 2 part 3ของเกมผมท่านผู้ชมก็เห็นดีนะครับ ว่าผมแทรก intro มันขึ้นมานะครับ ก็ อย่างแรกที่สำคัญของคลิปเลยนะครับ ที่ดึงดูดท่านผู้ชม ของคลิปเราได้ดีก็อาจจะเป็น intro นะครับ ก็วิธีทำ intro ของคลิปนี้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าทางโปรแกรม Camtasia Studio 8 เขามี intro สำเร็จรูปให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวมากเลย วิธี add intro ที่เราต้องการออกมาก็ไปกดที่คำว่า library เลยนะครับ แค่นี้ก็จะเห็นว่ามี intro เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามไฟล์ก็นี่เขามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติผมอยากได้ intro ผมอันหนึ่งผมอยากทำมันขึ้นมา ให้กดลากที่ intro ที่เราต้องการจากนั้นก็ลากลงมาที่ text 1แป๊บหนึ่งทำไมไม่ได้ อ๋อ คลิกขวาแล้วไปกดที่ add timeline เลยนะครับ นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ intro ของเรา <coughs> เราจะมาดู intro เรานะครับ โอ้ มันช่างลึกลับอะไรขนาดนี้ สมมุติ จะ present รายการตัวเองนะครับ ก็ ไปกด เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ พอกดขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมา จะมีคำว่า text call out 1 นะครับ ให้กดเข้าไป กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ ทำการลบคำว่า enter here ออกไปเลยนะครับ สมมุติผมจะเขียนชื่อรายการผมเองนะครับ รายการผมชื่อว่า ทำดีแล้วกันครับ <laughs> เกียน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 ทำดีแล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รายการ ทำดีครับ รายการทำดี เยี่ยม แล้วก็ได้ชื่อรายการของเราแล้วนะครับ แล้วก็ แค่นี้อาจจะดูไม่น่าดึงดูดไป ผมขอ จัด ภาพรวมองค์ประกอบให้ปานี่กว่านี้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่ผมทำ intro ของรายการทำดีเสร็จแล้ว ก็ผ่านไปชาติหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ intro ที่ผมนั่งทำเมื่อกี้นี้ก็ จะเกรียนแค่ไหนก็เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับ นี่เป็น intro แบบ ที่ผมทำลวกๆขึ้นมานะครับ ก็ประกอบไปด้วย Text Call Out ประมาณ 4 แผ่นด้วยกันนะครับ มาถึงส่วนต่อไปที่สำคัญกว่า intro นะครับ ส่วนนั้นก็คือคลิปของเราเองนะครับ วิธีตัดต่อคลิปของเราก็ง่าย ๆนะครับ วิธีเอาคลิปของเรามาตัดต่อในโปรแกรมนี้ก็ กดไปที่ Import Media ครับ กดปุ๊บ แล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการลงมาเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราทำการลากคลิป วิดีโอของเราลงมาที่เทคหนึ่งนะครับ คลิปผมลงมาที่เทคหนึ่งแล้วนะครับ การตัดต่อแรกที่ผม เห็นบ่อยมาก นี่ก็คือซับไตเติลนะครับ วิธีซับไตเติลง่ายๆเลยนะครับ ให้ไปที่ call out เช่นเดิม กดคำว่า text จากนั้นคุณก็ได้เจอซับไตเติลมาอันหนึง สมมุติผมจะพิมพ์ว่าอะไร นี่แล้วกัน สมมุติผม พิมพ์ ซับไตเติล แบบ มันอ่านไม่ออกอยู่แล้ว สมมุติผมพิมพ์ซับไตเติล ประมาณนี้ แต่สังเกตว่า มันจะยาวเกินไปใช่ไหมครับ ก็ย่อเวลาเหลือนิดนึง ครึ่งวิเหมือนเดิม ก็ มันก็จะหายไปตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีใส่ซับไตเติลครับ วิธีต่อไปที่ผมจะมาสอนก็ เป็นวิธี ที่เห็นพวกนักแคสเกมใช้บ่อย ถามว่า แบบเวลาเขาซูม อยากให้เห็นจุดใดจุดหนึ่งเขาทำยังไงกันนะครับ สมมุติผมอยากให้เห็นแผนที่ของผม ในคลิปอย่างเดียว แป๊บหนึ่งไปที่คำว่า zoom in pan นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ สมมุติผมจะซูม แต่แผนที่ผมให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมก็ มันก็จะซูมแต่แผนที่ของผมให้ดูนะครับ สมมุติผมอยากเลิกซูมตอนนี้นะครับ ก็กดออก แค่นี้มันก็จะเลิกซูมให้ปกติแล้วครับ ลองดูคลิปกัน อันนี้เป็นซับไตเติล อันนี้ซูม แล้วก็ซูมออก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไป ที่ ตัดต่อคือ ที่ผมพอรู้มาก็ วิธีต่อไปเป็น วิธีการแยกเสียงออกจากไฟล์วิดีโอคลิปนะครับ ถามว่าทำไปเพื่ออะไร ก็ สมมุติเรา ไปเอาคลิปการ์ตูนการ์ตูนหนึ่งมา ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้ว เราต้องการพากย์ไทยใหม่ซะเองก็ กดเอาเสียงคลิปออก วิธีกดเอาเสียงคลิปออกก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้กดที่ขาขวาคลิกขวาที่ไฟล์คลิปเรานะครับ จากนั้นก็กด สเปซอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก Video and Audio อะไรสักอย่างผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก จากนั้นก็กดลงไป แค่นี้ก็จะเป็น ไฟล์คลิป ไฟล์คลิปเสียงกับไฟล์คลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สมมุติเราไม่ต้องการเสียง ก็ให้ติ๊กที่ไฟล์เสียง จากนั้นก็กดปุ่ม delete ทิ้งซะ แค่นี้ไฟล์เสียงก็หายไปแล้วนะครับ เราก็จะได้แต่ตัววิดีโอเพียวๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู สังเกตว่าคลิปผมจะไม่มีเสียงแล้วนะครับ ก็สามารถพากย์อะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตอนนี้
ทดลองวิจัย หาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้าน
แต่ส่วนมากผมจะ ไม่ ได้แยกไฟล์เสียงจาก ออกจากวิดีโอเพื่อพากย์หรอกครับ
การเป็นประเทศจุดเดียว
ที่ผมทำคือ
รวบรวม
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเมาส์ผมค้าง แป๊บหนึ่ง
และศิลปาชีพเข้าไว้ด้วยกัน
ใช้เมาส์ตรง แป้นหน้าโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับ
สมเป็นสุขราษฎรโดย
ที่ผมจะทำคือ
การพัฒนาได้กว้างออกไปเรื่อยๆ
ปกติผมเซฟเพลงไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็สมมุติผมอยากได้เพลงเพลงนี้มานะครับ ก็ มันเป็นวิธีลัดที่ผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ จากนั้นก็ไปกดที่ Open นะครับ แค่นี้ก็ได้ พอดีช้าหน่อยนะครับ พอดีเมาส์ดับไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ ไฟล์คลิป เสียงพร้อม ภาพมาเรียบร้อย สมมุติผมอยากได้แต่เพลงมันนะครับ ก็ ให้ทำการ เหมือนเดิมเลยนะครับ กดที่ขวาไป กดที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมเลย จากนั้นผมก็จะลบภาพมันออกนะครับ กด delete แค่นี้คุณจะได้แต่เพลงแล้วนะครับ ก็ นี่ หลงเหลือไว้แต่เพลง แล้วผมก็จะคลิปนี้ มาใส่เพลง ก็ลากคลิปมาที่เทคหนึ่งเรียบร้อย ช้าหน่อยนะครับ พอดีใช้เมาส์หน้าแป้นโน้ตบุ๊ก เมาส์ผมดับไปเรียบร้อยแล้ว แค่นี้คลิปก็จะมันขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมสอนส่วนสำคัญไปเลยนะครับ สมมุติคุณอยากแทรกภาพลงไปในคลิปที่ผมทำประจำตอนเปิดคลิปมาก็จะมีไอตัวละครผมออกมาทักทายนะครับ ก็จะเห็นบ่อยครั้งนะครับ ไปที่ Import ผมไม่จะมีตัวละครของผมอยู่แล้ว นี่ครับ ตัวละครของผม Hello แป๊บหนึ่ง Hello อยู่นะ อันนี้ Hello Open มา มันก็จะแยกออกมาจากไฟล์วิดีโอเป็นไฟล์ภาพนะครับ สังเกตว่าแท็กไม่พอให้ทำยังไงนะครับ ก็ สมมุติคุณต้องการเทคเพิ่มเป็น4ให้คุณไปกด เครื่องหมายบวกหรือ insert tag นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ ลากภาพเราลงมาไว้ที่แท็ก3แล้วกันนะครับ สมมุติผมต้องการทักทายท่านผู้ชมตรงนี้ ลากไว้มุมๆหน่อย ลากไว้มุมๆประมาณนี้ แล้วถ้าเวลา ย่อเวลาหน่อยให้มันหายไปไวๆจะได้เป็นการไม่รำคาญกัน เรียบร้อย สมมติผมเปิดคลิปผมมา แล้วก็มีรูปภาพสิ่งทักทายของผมขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ส่วนมากผมจะทำ ก็ทำซ้ำๆแบบนี้ทุกคลิปนั่นแหละครับ แล้วก็ อีกอย่างที่ จะพูดอะไรนะ หลังจากที่เมื่อกี้เมาส์ดับโปรแกรมมันก็ดับตามไปด้วยนะครับ ก็ดับไปตามๆกันเลยนะครับ ก็ ไฟล์ที่สร้างขึ้นมาเมื่อกี้ก็หายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่องผมอาจจะกระตุกนิดนึง เพราะว่าทั้งอัดทั้งเปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดไฟล์หลายไฟล์ด้วย ก็ ที่ผมสอนมาทั้งหมดก็เป็นวิธีคร่าวๆอาจจะสอนไม่ดีเท่าพวกโปรแกรมเมอร์ที่เขาสอนกันตาม YouTube นะครับ ก็เป็นความรู้พื้นฐานของโปรแกรมนี้นะครับ Camtasia Studio 8 ก็หาโหลดกันได้ตามเว็บทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเสียตังค์แต่ ถามหน่อยทำไมผมเอาของเขามาใช้ อ๋อผมใช้ฟรีครับ เพราะผมไปแคปของเขามา <laughs> ใช้วิธีโกงไปเอาของเขามาจนได้ ก็ เป็นโปรแกรมที่เรียกว่าทำให้คลิปคุณเทพขึ้นมาภายในไม่กี่คลิกนะครับ ก็ คลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อย ไอ้นี่สักเท่าไหร่เพราะผม ไม่ค่อย พากย์คลิปบ่อย เพราะท่านผู้ชมก็เห็นว่าคลิปแรกๆส่วนมากผมจะใช้เขียนสคริปต์ใต้คลิปแล้ว กันแล้วก็ ผมพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ ผม พูดไม่เก่ง <laughs> ก็สำหรับใครที่เคยแคสเกมมีอะไรจะแนะนำวิธีพูดดึงดูดท่านผู้ชมให้สนใจก็แนะนำผมมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะไปฝึกพูดมาหน่อยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ พูดได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบให้กดไลค์ ถ้าคลิปนี้ใช่ให้กดแชร์ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็อย่าถอนติดตามกันออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ